สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สปอยหนึ่งเก้าสองสาม ดูยังดูแล้วมาดูอีก ยังไม่ดูมาดูนะครับ กุมารทอง ตามความหมายของเวียดนามนั้น ไม่เหมือนกับกุมารทองตามความคิดของคนไทย เพราะในความหมายของเวียดนามนั้น พิธีกุมารทองคือการจองจำวิญญาณของคนตายไว้กับผู้ทำพิธี เพื่อใช้เป็นทาสหรือให้ผู้ทำพิธีบรรลุความต้องการ โดยมีความเชื่อว่ายิ่งสะสมอวัยวะเพศหญิงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้การฝึกวิชานี้สำเร็จเร็วยิ่งขึ้น และก่อนเข้ารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ แอดก็อยากจะแชร์ประสบการณ์แปลกๆในระหว่างที่แอดนั้นหาข้อมูลเพื่อมาทำสปอยหนังเรื่องนี้ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อย่างที่แอดได้โพสต์ไปในชุมชนและในแฟนเพจว่า ในคืนที่แอดสรุปหนังเรื่องนี้เสร็จ แต่ก็ไม่รู้ทำไม แอดก็อยากจะนั่งสมาธิ ตอนแรกก็นั่งไปห้านาที แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอ แอดก็เลยนั่งเพิ่มอีกห้านาที จากนั้นแอดก็ท่องคาถาชินบัญชร จากที่ไม่ได้ทำแบบนี้มานานระยะหนึ่งแล้ว แต่หลังจากที่แอดล้มตัวลงนอนช่วงราวๆตีหนึ่ง เหมือนแอดจะตกอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น ขยับตัวไม่ได้ แค่มองเห็นปลายตา ทีแรก แอดเห็นเขา หรือวิญญาณตนหนึ่งที่กำลังจะเดินไปแล้ว แต่เหมือนเขารู้สึกได้ว่าแอดนั้นมองเห็นเขา หรือไม่เขาก็สัมผัสความกลัวได้ แล้วเขาก็หันมองมาที่แอด และเดินเข้ามาช้าๆ แต่ก็ไม่ได้ก้าวนะครับ แต่แค่ขยับเท้าช่วงสั้นๆ เหมือนกับคนแก่ เดินลำตัวโยกเยกเบาๆ ตัวซีดขาวในตอนนั้นแอดกลัวมาก จนพยายามดิ้นให้มันหลุด พอขยับตัวได้ จึงมองไม่เห็นเขาแล้ว แต่ก็ยังสัมผัสได้ ด้วยอาการขนลุกไปทั้งตัว และภาพที่แอดเห็นก็ประมาณที่แอดวาดนี่แหละครับ หมายเหตุนะครับ แอดไม่ต้องการที่จะสร้างกระแส แต่หนังที่เพิ่งสรุปไป ก็ดันสร้างจากเรื่องจริงที่คนร้ายนั้นถูกประหารไปแล้ว หรือจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่แอดพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม จะเป็นการสื่อจิตไปหาเขา อันนี้แอดก็ไม่รู้นะครับ แต่แอดก็จะทำบุญไปให้เขา และขอขมาในการนำเรื่องหรือเขาคงเหตุการณ์จริงของเขามาสปอย ซึ่งแอดก็แค่อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆนะครับ สำหรับการดูสปอยภาพยนตร์เรื่องนี้ แอดก็อยากให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนั้นเพ่ง และจดจ่อกับเรื่องนี้มากเกินไป เพราะเหตุการณ์ที่เล่ามาข้างต้นนี้ อาจจะเป็นที่แอดสรุปหนังผีบ่อยก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ ซับ ดิ่ง และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำหนังผีของแอดด้วยนะครับ ยังไงก็เชิญไปรับชมรับฟังกันเลยครับณ หมู่บ้านดองทับ ใจกลางดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซอย หญิงสาวผู้อาภัพ เพราะเธอนั้นเป็นใบ้หูหนวก อีกทั้งเธอยังมักโดนกลั่นแกล้ง และดูถูกเหยียดหยามจากชาวบ้านอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าได้ล่องเรือมาที่หมู่บ้านของเธอ ชายคนนั้นมีชื่อว่าฮวนโดยเขาอ้างตัวว่าเป็นหมอผี ประจวบกับขณะนั้นเย็นหญิงสาวในหมู่บ้านก็มีอาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุฮวนจึงได้เข้ามาทำการรักษาให้ในแบบฉบับหมอผี ซึ่งเขาได้ขออาสาสมัครมาช่วยเขาหนึ่งคนแต่ก็มีเพียงชายปัญญาอ่อนที่เสนอตัวเข้าช่วยฮวนจึงได้เลือกซอยหญิงใบ้ผู้อาภัพให้มาช่วยแทนจึงทำให้ชาวบ้านที่กำลังมุงดูอยู่นั้นพากันหัวเราะและดูถูกเพราะฮวนนั้นมีแต่คนที่ไม่สมประกอบที่อยากจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยแต่ฮวนก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะเขานั้นก็พอจะเป็นภาษามืออยู่บ้าง ซึ่งหลังจากที่ฮวนนั้นทำพิธีเสร็จและช่วยเย็นเอาไว้ได้ จึงทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มที่จะเลื่อมใสและเชื่อถือฮวนมากขึ้นอีกทั้งผู้ใหญ่บ้านก็ยังให้ที่พักแก่ฮวนเป็นบ้านร้างปลายนา ในคืนหนึ่งฮวนก็ได้ฝันถึงการตายของแม่ของเขาและมีเสียงของยายเฒ่าคนหนึ่งได้บอกเขาว่าการฝึกวิชากุมารทองนั้นจะต้องใช้แรงอาฆาตแค้นของผู้หญิงที่เพิ่งถูกฆ่าตายก่อนที่ฮวนนั้นจะสะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมกับหันมองไปยังหลอดเข็มฉีดยาและหีบบางอย่างที่อยู่บนแท่นบูชา เช้าวันรุ่งขึ้นฮวนก็ได้มายังบ้านของซอยเพื่อคุยกับพ่อของเธอเรื่องที่จะจ้างซอยนั้นให้ไปเป็นผู้ช่วยของเขาที่บ้านซึ่งซอยนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากจึงได้นำกิ๊บมาติดผมเพราะเธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะสวยเหมือนคนอื่นบ้าง แต่ก็กลับถูกพ่อเอาป้ายรายชื่อของที่ต้องซื้อกลับมาแขวนคอเธอไว้ซึ่งมันทำให้เธอนั้นรู้สึกแย่ขณะที่ฮวนนั้นก็ยืนมองดูด้วยความเวทนา และระหว่างทางไปบ้านของเขาฮวนจึงได้ดึงป้ายที่ห้อยคอเธอนั้นทิ้งไปซึ่งมันทำให้ซอยนั้นรู้สึกดีกับฮวนมากเพราะรู้สึกว่าเขานั้นเป็นคนที่เข้าใจเธอ หลังจากนั้นฮวนก็ได้สอนเธอเกี่ยวกับการแยกโรคและวิธีรักษาต่างๆตั้งแต่การรักษาด้วยสมุนไพรสำหรับผู้ป่วยทางกายไปจนถึงวิญญาณที่ป่วยหรือโดนของคือมีวิธีรักษาเดียวก็คือต้องใช้ความเชื่อ จากนั้นฮวนและซอยก็ค่อยๆช่วยกันซ่อมแซมบ้านร้างและขนของต่างๆจากเรือเข้าไปในบ้าน ระหว่างนั้นกุยน้องสาวของซอยก็ได้เข้ามาถามความสัมพันธ์ระหว่างซอยและฮวนซึ่งซอยนั้นก็รู้สึกดีกับฮวนและเริ่มจะดูแลเขาแทบไม่ต่างจากภรรยาคนหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งซอยได้ถามฮวนเกี่ยวกับเรื่องรอยสักงูที่อยู่บนแขนฮวนจึงได้บอกว่ารอยสักนั้นมันทำให้เขาคิดถึงแม่และเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังว่าเมื่อเขาตอนอายุได้แปดขวบเขานั้นมองเห็นงูตัวหนึ่งกำลังจะกัดแม่เขาก็เลยรีบเข้าไปกอดแม่เพื่อที่จะช่วยแม่เอาไว้โดยที่ให้งูนั้นกัดเขาแทนจนเขานั้นตัวสั่นและสลบไปและทุกคนนั้นจึงคิดว่าเขานั้นตายไปแล้วและได้นำเขาไปฝัง ซึ่งพอฮวนรู้ตัวอีกทีเขาก็โผล่อยู่ในโลงแล้วเขาจึงพยายามร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งฮวนนั้นน่าจะตายไปแล้วหากไม่ได้แม่หมอหรืออาจารย์ของเขานั้นช่วยเอาไว้โดยแม่หมอบอกเขาว่ากุมารทองได้เข้ามาบอกเธอให้เข้ามาช่วยเพราะกุมารทองนั้นเลือกเขานั้นเป็นผู้สืบทอดวิชา แต่หลังจากที่ฮวนออกมาจากโลงได้แล้วมันก็สายจนเกินไปเพราะเมื่อเขากลับไปถึงบ้านก็เจอแม่ของเขานั้นแขวนคอตายไปซะแล้ว และด้วยความเสียใจและได้รู้ว่าถ้าหากเขาสามารถสำเร็จวิชากุมารทองได้เขาก็จะสามารถเรียกวิญญาณแม่กลับมาได้อีกครั้ง จากนั้นตั้งแต่เด็กจนโตแม่หมอก็เป็นคนเลี้ยงดูฮวนและสอนวิชาต่างๆทั้งวิชาหมอและวิชาทางไสยศาสตร์ทั้งหมดให้แก่เขา อีกทั้งยังช่วยฮวนให้ทนกับพิษของงูโดยการฉีดพิษงูเข้าสู่ร่างกายเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่เขาจะได้มีภูมิคุ้มกันและจะได้กลับไปใกล้ชิดแม่ของเขาอีกครั้ง ในคืนหนึ่งผู้ใหญ่บ้านได้พาสาวลูกสาวมาให้ฮวนช่วยรักษาเพราะเธอนั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นโดนของหรือถูกคุณไสยบางอย่างฮวนจึงได้บอกเธอว่าวิธีที่จะช่วยเธอได้นั้นจำเป็นจะต้องสักยันต์เพื่อเป็นคาถาป้องกัน ซึ่งในจังหวะที่ฮวนกำลังสักยันต์อยู่นั้นซอยก็ได้แอบมองด้วยสายตาที่หึงหวงและก่อนที่สาวนั้นจะกลับฮวนก็ได้ให้กระดาษแก่เธอและบอกให้เธอนั้นกลับมาหาเขาในตอนสิ้นเดือน ซึ่งพอสาวนั้นกลับออกไป ซอยก็ได้เข้ามาหาฮวนและพยายามเข้ายั่วยวนพร้อมกับเสนอตัวให้แก่เขาแต่ฮวนก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกก่อนจะให้เธอดื่มน้ำอะไรบางอย่างจากนั้นเธอก็สลบไปพร้อมกับความทรงจำลางๆเหมือนกับว่าเธอนั้นโดนเปลื้องผ้า แต่พอเธอตื่นเช้าขึ้นมาทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติ ในเช้าวันนั้นเองที่ฮวนได้มาหาสอยที่บ้านและได้สู่ขอให้เธอแต่งงานกับเขาด้วยเครื่องแหวนกำไลทอง ซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธเพราะสอยนั้นก็มีใจให้แก่ฮวนอยู่เหมือนกัน แล้วทั้งสองก็ได้จัดงานแต่งเล็กๆกันขึ้น ในวันงานกุยก็ได้เข้ามาถามสอยว่าซอยนั้นได้เสียกับฮวนแล้วหรือยังแต่ซอยก็บอกว่าเธอนั้นไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันเพราะในบางคืนเธอก็จำได้เพียงเลือนๆลางๆเท่านั้น แล้วกุยก็ได้บอกซอยว่าเธอนั้นอยากจะไปที่ไส้งอนพอซอยได้ฟังก็ตกใจเพราะกลัวว่าน้องของเธอนั้นจะทิ้งเธอไปแต่กุยก็บอกว่าเปล่าเพียงแต่เวลาที่เธอขายลอตเตอรี่ให้กับคนที่นั่นบางทีก็เกิดความสงสัยกับตัวเองว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเธอไม่ลงจากรถเธอก็คงจะไปถึงไส้ง่อนเป็นแน่และได้ถามสอยว่ารู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้เธอนั้นต้องลงจากรถซึ่งมันก็คือซอยพี่สาวของเธอไงเพราะเธอเป็นห่วงพี่เพราะถ้าหากเธอไม่อยู่แล้วใครล่ะที่จะดูแลพี่ก่อนที่ทั้งคู่จะน้ำตาคลอโผล่เข้ากอดกัน หลังจากพิธีแต่งงานในแต่ละคืนฮวนก็จะให้ซอยดื่มอะไรบางอย่างก่อนที่เขานั้นจะมีอะไรกับเธอซึ่งในจุดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าฮวนนั้นมีรสนิยมแบบนี้ จนคืนหนึ่งฮวนก็ได้ฝันถึงนิมิตอะไรบางอย่างที่แม่หมอเคยสอนเอาไว้ในการทำพิธีเพื่อเรียกวิญญาณกุมารทองว่าจะต้องทำพิธีในคืนเดือนเพ็ญเท่านั้นและจะต้องทำพิธีกรรมโดยผ่านทางชั้นใต้ดินเพื่อที่จะให้ร่างกายเคลือบผ่านความบริสุทธิ์ก่อนการทำพิธีและด้วยการบูชายัญนี้วิญญาณจะถูกกักขังเอาไว้และจะตกเป็นทาสของเจ้าเพียงผู้เดียวตลอดไป เมื่อรู้ดังนั้นฮวนที่สะดุ้งตื่นขึ้นจึงรุดออกไปนำขวานมาจามที่พื้นบ้านจนเป็นช่องและขุดดินเป็นอุโมงค์ไปทะลุที่ปลายนาอีกฝั่ง ซึ่งระหว่างที่ฮวนนั้นปรับปรุงทุกส่วนของบ้านให้เป็นเหมือนแท่นพิธีก็มีสาวเล็กสาวใหญ่แวะเวียนกันมาให้ฮวนนั้นช่วยเรื่องต่างๆอยู่ตลอด สามวันก่อนคืนวันเพ็ญคืนหนึ่งฮวนก็ได้เข้าไปปลุกซอยที่กำลังนอนอยู่โดยบอกว่าคนไข้นั้นกำลังจะมาและใช้ให้เธอไปจุดเทียนในอุโมงค์ใต้ดิน และสาวที่ถูกฮวนนัดไว้ก็มาถึงโดยในกระดาษที่เขาให้เธอไปนั้นระบุให้เธอจำเป็นจะต้องนำของมาบูชาในอุโมงค์ระหว่างทางที่จะเข้ามาถึงแท่นพิธีซึ่งสาวก็ได้ทำตามทุกอย่างก่อนที่จะมาถึงด้านในของพิธี จากนั้นฮวนก็ได้บอกให้ซอยนั้นไปเฝ้าหน้าประตูเอาไว้ในระหว่างที่เขานั้นกำลังทำพิธี แต่ขณะที่ซอยนั้นกำลังนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูเธอก็แอบสงสัยในตัวฮวนเพราะทุกครั้งที่เขานั้นทำพิธีเขาก็จะให้เธออยู่ช่วยมาโดยตลอดแต่ทำไมคืนนี้มันต่างไปเธอจึงได้แอบเข้าไปในระหว่างที่ฮวนนั้นกำลังทำพิธีและเธอก็ต้องช็อกเมื่อรู้ว่าสาวหญิงสาวในพิธีนั้นได้สิ้นลมหายใจไปซะแล้วเธอจึงรีบออกไปนอกบ้านวิ่งหนีไปด้วยหน้าตาตื่นเพราะความตกใจจนฮวนนั้นวิ่งตามไปจับตัวเธอเอาไว้และตบหน้าเธอไปทีหนึ่งเพื่อดึงสติก่อนจะบอกเธอว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนแต่ที่เธอเห็นนั้นมันเป็นเพราะสาวนั้นเป็นโจรและจะเข้ามาปล้นเขาโดยระหว่างการทำพิธีสาวนั้นได้เอามีดออกมาเขาจึงจะต้องป้องกันตัวจนทำให้สาวนั้นตาย ซอยจึงได้บอกให้ฮวนนั้นเข้าแจ้งความซึ่งฮวนก็บอกว่าแล้วใครจะเชื่อเพราะขนาดภรรยาตัวเองอย่างซอยก็ยังไม่เชื่อเลยแล้วก็ขอความเห็นใจจากซอยว่าถ้าหากเขานั้นเข้าคุกเราก็จะเสียบ้านเสียงานและทุกอย่างที่เราร่วมสร้างกันมามันก็จะจบสิ้นแถมทั้งเขาและเธอรวมถึงพ่อของเธอก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรอีกด้วย จนในที่สุดซอยก็ยอมใจอ่อนเพราะด้วยความรักที่เธอมีแก่เขา และหลังจากที่สาวหายตัวไปทั้งคู่ก็โดนตำรวจเรียกไปให้ปากคำเพราะมีชาวบ้านเห็นสาวครั้งสุดท้ายแถวบ้านของฮวนตำรวจได้ถามซอยว่าเธอรู้จักผู้หญิงในรูปไหมซึ่งคนในรูปก็คือสาว ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอนั้นไม่เห็น ในอาทิตย์ถัดมาอามุยสาวใหญ่แห่งย่านนั้นที่แวะเวียนมาให้ฮวนนั้นทำเครื่องรางให้เธออยู่ตลอดก็ได้เข้ามาทำของกับเขาอีกและได้บอกฮวนว่าเธอนั้นได้จัดการกับนางเมียน้อยโดยใช้ยาที่ฮวนให้เธอจนเมียน้อยที่ท้องแก่อยู่นั้นต้องตกเลือดซึ่งอามุยนั้นสะใจสุดๆฮวนจึงได้บอกเธอว่าถ้าอยากได้พลังเยอะๆแล้วก็เขาก็จะทำให้เธอได้เห็นวิญญาณกุมารทอง และหลังจากการทำพิธีให้อามุยเสร็จฮวนก็ได้เดินไปส่งเธอที่บ้านพร้อมกับแวะเข้าไปที่ตลาด ระหว่างนั้นซอยที่กำลังเก็บข้าวของที่ใช้ในการทำพิธีอยู่เธอก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆเธอจึงพยายามหาที่มาของกลิ่นเน่าเหม็นนั้นจนเธอรู้ว่ากลิ่นเน่าเหม็นนั้นมันโชยขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน ซึ่งพอเธอลงมาด้านล่างและพยายามตะกุยดินออกก็ยิ่งทำให้กลิ่นเหม็นนั้นรุนแรงขึ้นจนกระทั่งเธอไปเจอเข้ากับเท้าของคนที่ถูกฝังเอาไว้เธอตกใจมากจากนั้นเธอจึงพยายามตะกุยดินในตำแหน่งของศีรษะของศพนั้นเพื่อเธอจะได้รู้ว่าเป็นศพของใคร แต่ทว่าศพนั้นกลับไม่มีหัวเพราะถูกของมีคมบางอย่างบั่นคอขาดไปแล้วซึ่งข้างๆกันนั้นซอยก็ได้สังเกตเห็นตะกร้าใบหนึ่งวางอยู่เธอจึงค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปดูในตะกร้านั้นและเธอก็ได้เจอเข้ากับศีรษะของหญิงสาวคนหนึ่งในตะกร้าและด้วยความตกใจที่รู้ว่ามีศพผู้หญิงคนอื่นๆที่ไม่ใช่ศพของสาวเท่านั้นที่ตายพอรู้ดังนั้นเธอจึงรีบมุดหนีออกไปทางอุโมงค์ดินและวิ่งหนีไป ซึ่งในจังหวะเดียวกันมนก็กำลังเดินกลับบ้านเข้ามาพอดีได้รับรู้ว่าซอยนั้นไปเจอเข้ากับศพที่ถูกฝังไว้จึงได้รีบวิ่งไล่ตามเธอออกไป ซอยที่หวาดกลัวได้วิ่งกลับมาที่บ้านพ่อเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เพียงครู่เดียวมนที่วิ่งตามเธอมาจนเจอและได้จับตัวเธอกลับไปโดยบอกกับพ่อของเธอว่าไม่มีอะไรเป็นแค่เรื่องสามีภรรยาทะเลาะกันซึ่งคนเป็นพ่อก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจลูกเป็นอย่างมากแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ และหลังจากที่จับตัวซอยกลับมาแล้วมนก็ได้ขู่เธอว่าถ้าหากเธอนำเรื่องนี้ไปบอกพ่อหรือคนอื่นๆแม้แต่คนเดียวศีรษะในตะกร้าที่เธอเห็นนั้นมันจะกลายเป็นศีรษะของเธอไม่ก็เป็นของพ่อเธอแทนและหลังจากเหตุการณ์นี้เธอจึงได้รู้ธาตุแท้ของฮวนแล้วว่าเขานั้นไม่ใช่คนดีอย่างที่ชาวบ้านนั้นเข้าใจแต่เธอก็ต้องเก็บงำความลับเอาไว้โดยไม่กล้าที่จะบอกกับใครแม้แต่คนเดียว ซึ่งในตอนนี้ข่าวที่ผู้หญิงในหมู่บ้านได้หายตัวไปอย่างลึกลับก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโดยบางส่วนก็เริ่มสงสัยในตัวของฮวนเพราะเกิดเหตุผู้หญิงเริ่มหายตัวไปหลังจากที่เขาได้เข้ามาในหมู่บ้าน ในวันถัดมาขณะที่ฮวนและซอยนั้นกำลังยกหม้อต้มใบใหญ่มาตั้งไฟไว้เพื่อใช้ในการตุ๋นอะไรบางอย่างซึ่งพอซอยได้เปิดดูข้างในหม้อเธอก็อ้วกแทบพุ่งเพราะเธอนั้นเห็นเป็นศีรษะของคนที่ถูกต้มอยู่ในหม้อโดยฮวนนั้นต้องการที่จะต้มศีรษะจนเนื้อเปื่อยเพื่อที่จะเอากะโหลกนั้นไปทำพิธีขณะเดียวกันเย็นก็ได้แวะเข้ามาหาฮวนเขาจึงบอกให้ซอยนั้นไปตั้งไฟและเฝ้าหม้อต้มนั้นเอาไว้ในระหว่างที่เขานั้นเข้าไปคุยกับเย็น ซึ่งเย็นได้เข้ามาปรึกษาเรื่องที่เธอนั้นมีลูกยากฮวนจึงได้ให้เธอดื่มน้ำอะไรบางอย่างซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็พอจะรู้กันแล้วว่าน้ำที่ว่านั้นมันคือยาสลบดีๆนี่เองก่อนที่ฮวนนั้นจะลงมือข่มขืนเธอโดยที่เธอเองก็ไม่รู้เรื่อง ซึ่งพอทำพิธีเสร็จฮวนก็ได้ออกไปส่งเย็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแล้วคืนวันเดือนเพ็ญก็มาถึงฮวนก็ได้ตั้งทำพิธีเตรียมของทุกอย่างเรียบร้อยและพอถึงเวลาเขาก็ได้ท่องคาถาที่แม่หมอเคยบอกซึ่งแม่หมอบอกเขาเอาไว้ว่าถ้าทำพิธีสำเร็จจะปรากฏควันสีขาวโพยพุ่งเข้าหาตัวแล้วเขานั้นจะต้องสูดควันนั้นเข้าไปในร่างแล้ววิญญาณกุมารทองนั้นจะอยู่กับเขาตลอดไป โดยสิ่งต่างๆที่เขาทุ่มเททำมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะดึงวิญญาณแม่ให้มาเป็นวิญญาณกุมารทองเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับแม่ตลอดไป แต่ทว่าพิธีในคืนนั้นกลับล้มเหลวเพราะด้วยสาเหตุอะไรเขาก็ไม่รู้จึงทำให้ฮวนนั้นรู้สึกโมโหและได้พังแท่นพิธีจนเละไปหมด เช้าวันถัดมาพ่อของซอยก็ได้แวะเข้ามาหาเธอที่บ้านซึ่งระหว่างนั้นฮวนก็กำลังทำพิธีอยู่กับอามุย พ่อของซอยได้พยายามถามเธอว่าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับเธอหรือเปล่าและบอกว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นเธอก็สามารถกลับบ้านมาได้เสมอซึ่งคำพูดนั้นมันทำให้เธอนั้นต้องร้องไห้ออกมาแต่เธอก็บอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเธอนั้นเป็นห่วงพ่อจึงทำได้แค่บอกว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองจากนั้นพ่อของเธอก็ได้กลับบ้านไป และเพียงครู่เดียวอามุยก็ทำพิธีเสร็จและฮวนก็ได้เดินออกมาส่งฮวนได้บอกอามุยว่าถ้าหากอยากจะมีพลังมากกว่านี้ครั้งหน้าที่กลับมาก็ให้ทำตามกระดาษที่เขาให้ไป ถัดมาแค่อาทิตย์เดียวก็ถึงวันที่อามุยนั้นต้องเข้าทำพิธีและเธอก็ได้มุดเข้ามาทางอุโมงค์ดินและทำตามที่ฮวนบอกทุกอย่างอีกทั้งในกระดาษใบนั้นฮวนก็ยังบอกให้อามุยพาผู้หญิงมาด้วยคนหนึ่งเพื่อที่จะใช้ในการสังเวยซึ่งอามุยก็ได้หลอกแคทหญิงขายบริการมาด้วยพอเริ่มทำพิธีฮวนก็ได้ใช้ผ้ารัดคอแคทจนตายและบอกกับอามุยว่าสามวันหลังจากนี้เขานั้นจะนำกะโหลกของแคทมาทำพิธีเพื่อเรียกวิญญาณของแคทนั้นมาเป็นทาสของเธอซึ่งก็คือการทำกุมารทองนั่นเอง ซึ่งในจุดนี้ก็เฉลยให้เห็นว่าทำไมฮวนจะต้องนำหม้อต้มใบใหญ่และหัวหมูมาต้มเพราะเขาต้องการอำพรางโดยการนำศีรษะเหยื่อลงไปต้มพร้อมกับหัวหมูจนเปื่อยและนำกะโหลกเหยื่อมาทำพิธีโดยหลอกคนอื่นๆว่านั่นเป็นเพียงแค่หม้อต้มหมูตุ๋น ในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ฮวนนั้นยังหลับลึกอยู่ซอยก็ได้แอบเอากุญแจที่คล้องคอเขาอยู่ไปเปิดหีบและตู้ภายในบ้านจนเธอได้เจอเข้ากับกะโหลกและหลักฐานว่าฮวนนั้นเป็นนักต้มตุ๋นเธอจึงได้เก็บเอาหลักฐานบัตรประจำตัวของสาวๆที่ถูกฮวนฆ่าเอาไว้ก่อนที่จะนำกุญแจไปคล้องไว้ที่คอเขาตามเดิม ซึ่งขณะนั้นก็มีเสียงเย็นที่มาเคาะประตูหน้าบ้านเสียงดัง อีกทั้งอามุยที่แวะเข้ามาพร้อมกันพอดีทั้งสองจึงได้เข้ามาคุยกับฮวน เย็นได้บอกกับฮวนว่าตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่เธอเข้ามาทำพิธีกับเขาจากนั้นเธอก็ได้ตั้งท้องทั้งๆที่เธอไม่ได้มีอะไรกันกับสามีเธอเลยเธอจึงกลัวว่าถ้าสามีเธอรู้เข้าจะคิดว่าเด็กในท้องนั้นเป็นเด็กปีศาจหรือไม่ก็หาว่าเธอนั้นคบชู้เธอจึงอยากให้ฮวนนั้นช่วยเอาเด็กในท้องของเธอออกซึ่งฮวนก็บอกว่าเขานั้นทำไม่ได้ แต่จู่ๆอามุยก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่ฮวนบอกว่าทำไม่ได้นั้นเพราะฮวนหมายถึงมันยังไม่ใช่ตอนนี้ ซึ่งอามุยก็พอจะเดาออกว่าพ่อของลูกในท้องของเย็นนั้นก็คือฮวนเธอจึงคิดอยากจะช่วยเขาโดยบอกให้เย็นนั้นค่อยกลับมาทำพิธีในตอนเย็นตามกระดาษที่เธอให้ไป ซึ่งจริงๆแล้วอามุยนั้นหมายจะให้เย็นนั้นตายไปซะเรื่องมันจะได้จบๆแต่พอเย็นกลับบ้านไปอามุยก็ถูกฮวนเข้าบีบคอเธอจนแทบขาดใจเพราะเขานั้นคิดว่าเธอนั้นล้ำเส้นเขามากเกินไปแต่อามุยก็อ้างว่าที่เธอทำนั้นทำไปเพราะอยากจะช่วยเขาเพราะในตอนนี้ตำรวจกำลังเพ่งเล็งเขาและกำลังตามเรื่องที่สาวๆหายตัวไปอยู่ซึ่งอีกไม่นานตำรวจก็คงจะแห่กันมาที่นี่และจะเป็นการดีถ้าเขาและเธอนั้นหนีไปด้วยกันฮวนจึงได้ปล่อยเธอลงและบอกว่าถ้างั้นเขาจะเอาซอยไปด้วยพร้อมกับตกลงกับอมุยว่าหลังเสร็จพิธีในค่ำคืนนี้พวกเขาและเธอจะหนีไปด้วยกัน บ่ายวันนั้นซอยจึงได้วิ่งโล่เข้าไปแจ้งตำรวจพร้อมกับหลักฐานที่มีแต่ตำรวจคนที่ตามคดีนี้กลับไม่อยู่และตำรวจที่เหลือก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเธออีกทั้งยังไม่เข้าใจภาษามือที่เธอพยายามจะสื่อตำรวจจึงทำได้เพียงเก็บหลักฐานเธอเอาไว้และรอให้ตำรวจคนที่ทำคดีนี้กลับมาก่อนพอซอยเห็นว่าตำรวจนั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพยายามจะสื่อเธอจึงรีบวิ่งกลับบ้านไปก่อนที่ฮวนจะจับได้แต่ก็หารู้ไม่ว่าขณะนั้นเองอามุยก็ได้เห็นเธอเข้าแล้วอีกทั้งก็ยังเจอเข้ากับกุยน้องของเธออีกด้วย ในช่วงเย็นก่อนทำพิธีอามุยได้ใช้ให้เธอนั้นไปจุดไฟในอุโมงค์และพอเธอเดินขึ้นบันไดมาเธอก็สังเกตว่าสายตาของฮวนและอามุยก็ได้เปลี่ยนไปเธอจึงสัมผัสได้ถึงภัยที่กำลังจะมาถึงตัวเธอเธอจึงพยายามจะวิ่งหนีแต่ทว่าก็ได้ถูกฮวนและอามุยนั้นช่วยกันจับตัวเธอเอาไว้และปิดตามัดไว้กับเสาในบ้าน และดูเหมือนว่าสองปีศาจร้ายนั้นกำลังรออะไรบางอย่างอยู่จนกระทั่งน้องสาวของซอยได้ขึ้นมาจากบันไดและวิ่งเข้ามาช่วยดึงผ้าปิดตาของเธอออกจังหวะนั้นฮวนก็ได้ใช้ผ้ารัดคอน้องของเธอจนกุยนั้นดิ้นทุรนทุรายและกำลังจะขาดอากาศหายใจซอยมองดูน้องสาวเธอด้วยความเจ็บปวดและพยายามนำไฟแช็กขึ้นมาลนที่เชือกที่ผูกเธอเอาไว้จนเธอนั้นหลุดออกมาได้แต่ทว่ามันก็ได้สายไปซะแล้วเพราะกุยนั้นได้ขาดอากาศหายใจตายไปต่อหน้าต่อตาของเธอซอยจึงได้พยายามเข้าไปทุบตีฮวนจนเขาได้ต่อยเธอสลบไป และพอเธอฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่เธอได้เห็นก็คือศีรษะของน้องตัวเองที่ตอนนี้ถูกตัดไปวางบนแท่นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอามุยได้หันมาพูดกับเธอว่ามันเป็นเพราะความผิดของเธอถ้ากุยไม่ได้เห็นเธอที่สถานีตำรวจกุยก็คงยังไม่ตายซึ่งจังหวะนั้นเย็นที่ถูกนัดให้มาทำพิธีก็ได้ขึ้นบันไดมาพอดีและได้เห็นศีรษะของกุยบนแท่นเธอจึงช็อกและกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจก่อนจะรีบหนีกลับลงไปซึ่งฮวนก็ได้ไล่ตามเธอไปติดๆอามุยที่กำลังจะออกไปช่วยจับเย็นก็ได้ถูกซอยขัดขาจนล้มและโดนซอยเข้าจับหัวโขกกับพื้นอย่างแรงหลายครั้งจนสลบไปก่อนที่เธอนั้นจะไปค้นเจอความลับของการทำพิธีและได้รับรู้ว่าในหีบที่ถูกล็อกเอาไว้นั้นมันก็คือกะโหลกของแม่ของฮวน เย็นที่กำลังหนีตายเอาตัวรอดแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดเธอนั้นถูกฮวนจับตัวกลับมาได้และพอฮวนกลับขึ้นบันไดมาก็เจอเข้ากับควันสีขาวที่ออกมาจากกะโหลกแม่ของเขาก่อนที่ซอยนั้นจะสูดควันนั้นเข้าร่างของเธอไป ซึ่งพอฮวนเห็นดังนั้นเขาก็เข้าใจว่าพิธีกรรมเรียกวิญญาณกุมารทองนั้นได้สำเร็จแล้วและตอนนี้วิญญาณแม่ของเขาก็ได้เข้ามาสู่ร่างของซอยแล้วฮวนจึงได้โผล่เข้ากอดซอยร้องไห้และร้องเรียกแม่บอกว่าแม่ของเขานั้นกลับมาแล้วและในจังหวะนั้นซอยจึงสบโอกาสใช้เข็มฉีดยาที่มีพิษงูสองหลอดปักเข้าไปที่หลังของเขาจนทำให้ฮวนนั้นเกิดอาการช็อกเพราะได้รับพิษเกินขนาดนอนชักดิ้นชักงอลงกับพื้น และซอยจึงได้เข้าไปพยายามปลุกเย็นก่อนจะพาเย็นวิ่งหนีตายออกมาแต่ทว่าในตอนที่เธอทำแผนหลอกฮวนก่อนหน้าเธอต้องแกล้งสูดควันเข้าไปซึ่งควันเหล่านั้นมันทำให้เธอนั้นแสบตาและสายตาพร่ามัวจึงทำให้เธอนั้นไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน ขณะที่ฮวนที่ดิ้นพล่านอยู่ก็ตะเกียกตะกายคว้าเอายาแก้พิษมาฉีดให้ตัวเองแล้วค่อยๆคลานออกมาตะโกนเรียกหาซอย ซอยที่พยายามลากเย็นผ่านทุ่งนามาระยะหนึ่งแต่เย็นนั้นไปต่อไม่ไหวแล้วจึงได้ฝากสร้อยไปให้แม่ของเธอเพราะเธอคิดว่าเธอไม่น่าจะรอดแล้วแต่ซอยนั้นก็พยายามบอกเธอว่าเธอนั้นจะไปหาคนมาช่วยและบอกให้เย็นนั้นเงียบๆก่อนที่ซอยนั้นจะเอาโคลนตมมาอำพรางตัวเธอเอาไว้และวิ่งล่อฮวนไปอีกทาง ซึ่งพอฮวนเห็นซอยก็ได้รีบวิ่งไล่ตามเธอไปในทันที ซอยได้วิ่งกลับมาที่บ้านนั่งตัวสั่นจนพ่อของเธอนั้นออกมาเจอแต่จังหวะนั้นฮวนก็ได้ตามมาถึงและบอกกับพ่อเธอว่าเขาจะเอาตัวซอยกลับไปแต่พ่อที่ไม่อาจจะทนเห็นลูกสาวของตนนั้นถูกทำร้ายจึงไม่ยอมให้ฮวนได้ลูกสาวของตนไปฮวนจึงได้ขู่ว่าถ้างั้นเขาคงจะต้องฆ่าพ่อก่อนแล้วค่อยจับตัวซอยกลับไปฝ่ายคนเป็นพ่อจึงได้ประกาศกล้าว่าแกฆ่าฉันได้แต่แกฆ่าคนทั้งหมู่บ้านได้ไหมล่ะก่อนที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังโดยบอกว่าถูกขโมยขึ้นบ้านจนชาวบ้านแถบนั้นลุกฮือกันขึ้นมา พ่อได้บอกกับหวนว่าถึงลูกสาวเขาจะเป็นใบ้แต่เขาไม่ได้ใบ้และจะบอกกับคนอื่นให้รู้ว่าหวนนั้นเป็นไอ้ชั่ว พอเห็นท่าจะไม่ดีหวนจึงรีบวิ่งหนีไป แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ตำรวจที่ทำคดีหญิงสาวหายตัวได้เจอเข้ากับหลักฐานที่ซอยนั้นนำไปแจ้งตำรวจจึงได้รีบออกมาตามซอยที่บ้าน ซอยได้บอกกับพ่อว่าหวนนั้นเป็นคนลงมือฆ่าน้องสาวของตนพอพ่อได้ยินดังนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งตามหวนออกไปและพยายามจับเขาเอาไว้ แล้วชาวบ้านก็ได้เข้ามาเจอและช่วยกันจับกลุ่มตัวแต่พอชาวบ้านที่ได้เห็นว่าเป็นหวนชาวบ้านส่วนหนึ่งจึงคิดว่าหวนนั้นไม่น่าจะใช่คนร้ายจนกระทั่งซอยได้นำสร้อยที่เย็นฝากมาให้แม่ออกมาก่อนจะพาแม่ของเย็นนั้นไปตามตัวเย็นจนเจอจากนั้นตำรวจก็ได้เข้าจับกลุ่มตัวหวนและอามุยไป อามุยถูกตัดสินว่าสมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรมมีโทษจำคุกตลอดชีวิต ฮวนถูกจับในคืนพระจันทร์เต็มดวงภายในบ้านตำรวจพบกะโหลกศีรษะสามสายสร้อยหนึ่งแหวนหนึ่งกำไลหยกหนึ่งและบัตรประชาชนของเหยื่อฮวนถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า ส่วนซอยและพ่อและลูกอีกหนึ่งคนก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไซง่อน และหนังก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับกุมารทอง ราคะ เฮี้ยน เป็นยังไงกันบ้างกับภาพยนตร์แนวสยองขวัญของเวียดนามแอดว่าน่ากลัวเลยทีเดียวครับและยิ่งมาจากเค้าโครงเรื่องจริงบวกกับประสบการณ์ที่แอดได้เจอแอดจึงให้ไปที่แปดกะโหลก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมเช็คชื่อและเมนไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย และ top comment ประจำคลิปนี้คือ จากสปอยเรื่องสังหรณ์นะครับที่เพื่อนคนหนึ่งเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาเกี่ยวกับแมวว่าผมมีแมวตัวหนึ่งที่รักมันมากๆมันชื่อชีตาเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียสีเทาดำซึ่งมีคนให้มาตอนเด็กๆแต่ในตอนนั้นมันไม่สวยเลยแต่พอเลี้ยงไปได้ สามถึงสี่ เดือนมันกลับมีขนสวยมากๆขนยาวแล้วก็นิ่มมากด้วยแต่ในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันสิบหกตอนเช้าที่แม่ของผมไปเปิดประตูเพื่อที่จะไปซื้อกับข้าวมันก็ดันวิ่งออกไปที่ถนนแล้วก็ถูกรถชนตายผมเสียใจเป็นอย่างมากพอวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสิบเจ็ดผมก็หาซื้อแมวตัวใหม่ที่เป็นพันธุ์เปอร์เซียสีเหลืองเพื่อเป็นคู่กับอีกตัวเพื่อแทนชีตาแล้วไม่นานผมก็ได้ลูกแมวตัวใหม่มันเป็นลูกโทนที่เกิดจากแมวตัวที่ผมเพิ่งซื้อมาแทนตัวชีตาผมก็เลยคิดว่ามันก็คือชีต้ากลับชาติมาเกิดเพราะตอนที่มันตายผมบอกมันไว้ว่าให้มันมาเกิดเป็นลูกของแมวที่บ้านแล้วตอนนี้มันก็ขี้อ้อนมากนิสัยเหมือนกับชีต้าเลยและผมก็ได้ตั้งชื่อให้มันว่าเฉลิมชัยมงคล ปัญหาไม่ใช่สัญญาณบอกให้เราหยุดแต่เป็นเครื่องนำทางให้เราต่างหากสปอยหนึ่งเก้าสองสามวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ